สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แอดมีแนวทางของส.หนึ่งลูกพระธาตุนาดูนมานำเสนอครับเป็นออมสิน ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ ก็จะมีชุด 3 ตัวทั้งหมด 6 ชุดนะครับก็จะมีเลข ดังต่อไปนี้นะครับ 298 198 798 268 168 768 นะครับเป็นเลข ชุด 3 ตัวบนโต๊ดนะครับผม แนวทางของส.หนึ่งลูกพระธาตุนาดูนนะครับท่านผู้ชม ครับส่วนเลข 2 ตัวชุดบนล่างนะครับก็จะมีทั้งหมด 10 ชุดนะครับท่านผู้ชมก็จะมีเลขดังต่อไปนี้นะครับ 10 15 17 18 19 90 92 95 97 และก็ 98 นะครับผมเป็นชุด 2 ตัวบนล่างนะครับยังไงก็อย่าลืม กลับไว้ด้วยนะครับเผื่อ เลขไม่แน่นอนนะครับผม อย่าลืมโต๊ดไว้ด้วยนะครับผม กลับไว้ด้วยนะครับเป็นเพียงแนวทางในการ เสี่ยงโชคของสลากออมสินประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ